สวัสดีค่ะว่าที่บัณฑิตทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เป็นวันปัจฉิมนิเทศของพวกเราซึ่งครูผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธัญญาจันตรงผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมบัณฑิตศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตหรือสบลนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาพบกับพวกเราในวันนี้และก็ต้องขอขอบคุณกองพัฒนานักศึกษาด้วยนะคะที่ทำให้เราได้มาพบกับทุกๆคนในวันนี้ค่ะสำหรับในส่วนของการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยเรื่องของการจัดการศึกษาหรือการเรียนรู้ตลอดชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของหลักสูตรต่างๆเนี่ยสำหรับมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยค่อนข้างจะมีการเปิดกว้างเป็นการทำลายกำแพงทางการศึกษาแต่วันนี้ค่ะสำหรับนักศึกษาทุกคนที่กำลังจะจบการศึกษามีข่าวดีค่ะว่าเรามีหลากหลายหลักสูตรในระดับบัณฑิตศึกษาหรือระดับปริญญาโทมาให้กับพวกเราได้รู้จักแล้วก็ได้นำไปสามารถเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อได้แต่ก่อนอื่นค่ะเรามารู้จักกับศูนย์ส่งเสริมบัณฑิตศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตของมหาวิทยาลัยก่อนนะคะว่าเขามีหน้าที่มีบทบาทอะไรกันบ้างขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
จากบัณฑิตวิทยาลัยในวันนั้น สู่การพลิกบทบาทเพื่อตอบโจทย์ยุทธศาสตร์การพลิกโฉมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ในการเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตในวันนี้ ทำให้เราได้ปรับเข็มทิศพลิกโฉมการดำเนินงานสู่การเป็นศูนย์ส่งเสริมบัณฑิตศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือมีชื่อย่อว่า สบร ซึ่งจัดตั้งขึ้นในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเป็นส่วนงานภายในกองบริการการศึกษา สำนักงานอธิการบดี มีผู้บริหารสูงสุดคืออธิการบดี มีรองอธิการบดีเป็นผู้กำกับดูแลการบริหารงาน และมีผู้อำนวยการศูนย์ พร้อมคณะผู้ปฏิบัติงาน ดำเนินงานตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย ปรัชญาการดำเนินงานในปัจจุบัน คือเป็นหน่วยงานสนับสนุนการจัดการศึกษา สู่การเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยมุ่งเน้น สาม ภารกิจสำคัญคือ หนึ่ง เป็นหน่วยงานสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต สนองพันธกิจของมหาวิทยาลัย สอง เป็นหน่วยงานสนับสนุนการจัดการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา ให้มีคุณภาพมาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับของสังคม และ สาม บริหารดำเนินงานในรูปคณะกรรมการ ภายใต้ข้อบังคับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ที่เกี่ยวข้อง เพราะเราเชื่อว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นเราจึงได้ตระหนักถึงการทำงานภายใต้สถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงของสังคมโลก การส่งเสริมความร่วมมือทางวิชาการกับภาครัฐ ภาคธุรกิจเอกชน รวมถึงภาคประชาสังคม ทั้งในระดับจังหวัดและภูมิภาค จึงเป็นบทบาทที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง สามารถตอบโจทย์และสนองความต้องการในการพัฒนาความรู้ ทักษะ สมรรถนะ ให้กับบุคลากรในท้องถิ่น ได้ทุกช่วงวัย ได้ทุกที่ ได้ทุกเวลา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างต่อเนื่อง เราได้พัฒนาระบบกลไกในการรองรับการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้ผู้เรียนสามารถเรียนได้ตามอัธยาศัย อาจจะเรียนในรูปแบบออนไซต์ ร่วมกับนักศึกษาภาคปกติก็ได้ เรียนแบบออนไลน์ด้วยตนเองก็ได้ ผ่านเว็บไซต์ lifelong learning dot u r u dot a c dot t h หรือจะเรียนแบบไฮบริด ที่เราก็พร้อมจะเปิดโลกการเรียนรู้ไปกับผู้เรียน และที่สำคัญเรามีหลักสูตรที่มีรูปแบบยืดหยุ่นและหลากหลาย อาทิเช่น หลักสูตรฝึกอบรมเพื่อรับรองสมรรถนะ Upskill Reskill หลักสูตรชุดรายวิชาหรือโมดูล หลักสูตรเทียบโอนความรู้ ประสบการณ์ สะสมคลังหน่วยกิต สู่ระดับปริญญาตรี และระดับบัณฑิตศึกษา รวมถึงหลักสูตรสหวิทยาการ โดยใช้หลักการบริหารจัดการศาสตร์ ความรู้เชิงบูรณาการ ใช้ทรัพยากรร่วมกับทุกคณะในมหาวิทยาลัย ตลอดจนภาคีเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ และองค์กรวิชาชีพภายนอก เพื่อให้การพัฒนาหลักสูตรมีประสิทธิภาพสูงสุด และสอดคล้องกับการจัดการศึกษาตลอดชีวิต สู่การพัฒนาคนบนความเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้เรายังมีบทบาทหน้าที่ในการกำกับมาตรฐานการศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาให้มีคุณภาพมาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับสากล สามารถตอบโจทย์การพัฒนาท้องถิ่นสังคมและประเทศชาติได้อย่างแท้จริง เมื่อสังคมเปลี่ยน เมื่อโลกเปลี่ยน ทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมทำให้เราเกิดการเรียนรู้ มาเปลี่ยนแปลงตัวเองและร่วมสร้างนิเวศใหม่แห่งการเรียนรู้ ที่จะทำให้ทุกความรู้ ทักษะในชีวิตของคุณ ได้ชื่อว่าไม่มีวันหมดอายุ ร่วมเติมเต็มทุกสมรรถนะที่จำเป็นของชีวิต ไปกับศูนย์ส่งเสริมบัณฑิตศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ และนี่ก็คือศูนย์ส่งเสริมบัณฑิตศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะคะ ซึ่งเราก็ได้มีการพัฒนาหลักสูตรที่หลากหลายนะคะ และวันนี้ค่ะเป็นโอกาสอันดีมากๆเลยค่ะ ที่เราจะได้มารู้ว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยของเราเปิดรับสมัครหลักสูตรอะไรบ้าง ซึ่งตอนนี้มีอยู่ ห้า หลักสูตรนะคะ ที่ดูซิว่าจะตรงกับความต้องการของเราไหม ซึ่งแน่นอนค่ะ การเรียนรู้ของเราเนี่ยก็มีวันหมดอายุเหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นค่ะ น้องๆนักศึกษาทุกคนนะคะ ถ้าสนใจในการพัฒนาเรื่องของอาชีพในเรื่องของตำแหน่ง หรือว่าในเรื่องของการเพิ่มฐานเงินเดือน การศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาหรือปริญญาโทสำคัญนะคะ เดี๋ยวลองไปฟังดูว่า ห้า หลักสูตรนั้นเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะ
สำหรับ สอง หลักสูตรแรกนะคะ เป็นหลักสูตรที่สังกัดคณะวิทยาการจัดการค่ะ หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตสาขาวิชาบริหารธุรกิจหรือ เอ็ม บี เอ ค่ะ ปลูกฝังให้เรามีทักษะที่จำเป็นในการบริหารธุรกิจ และสามารถนำองค์ความรู้ไปต่อยอดหรือไปประยุกต์ใช้ทางด้านธุรกิจได้อย่างเป็นระบบนะคะ อีกหลักสูตรหนึ่งก็จะเป็นหลักสูตรบัญชีมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบัญชี ก็ผลิตมหาบัณฑิตให้เป็นนักบัญชีแบบมืออาชีพนะคะ ซึ่งเสียค่าเรียนในภาคเรียนละ สองหมื่นห้าพัน บาท หรือตลอดหลักสูตร หนึ่งแสน บาทนะคะ ส่วนอีกสองหลักสูตรที่สังกัดคณะครุศาสตร์เรามาดูกันบ้างนะคะ ว่ามีหลักสูตรอะไร หลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอน ซึ่งมีอยู่สองแผนนะคะ สำหรับผู้ไม่ขอใบประกอบวิชาชีพครู และผู้ขอใบประกอบวิชาชีพครู ซึ่งแน่นอนคอนเซปต์ในการพัฒนาหลักสูตรก็คือปลูกฝันสร้างอนาคตเป็นครูผู้สร้างแรงบันดาลใจนั่นเองค่ะ อีกสาขาหนึ่งนะคะก็จะเป็นสาขาบริหารการศึกษา แน่นอนเปลี่ยนอนาคตการศึกษาพัฒนาทักษะความรู้สู่การเป็นผู้บริหารที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจที่จะเป็นนักบริหารทางการศึกษาก็สามารถที่จะสมัครในหลักสูตรนี้ได้เลยนะคะ ภาคเรียนเช่นเดียวกันค่ะ ภาคเรียนละ สองหมื่นห้าพัน บาท ตลอดหลักสูตร หนึ่งแสน บาท และหลักสูตรสุดท้ายนะคะ ที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่ในขณะนี้ก็คือหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการงานวิศวกรรมค่ะ เป็นปริญญาโททางด้านวิศวะที่เสริมความรู้ให้ก้าวสู่ผู้นำด้านนวัตกรรม สังกัดคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม ซึ่งการเรียนในหลักสูตรนี้ตลอดหลักสูตร หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท สามารถแบ่งชำระค่าเทอมได้ค่ะ และนี่ก็คือ ห้า หลักสูตรที่กำลังเปิดรับสมัครให้กับผู้ที่สนใจนะคะ และยังมีอีกหลากหลายหลักสูตรมากมายที่กำลังอยู่ในกระบวนการของการพัฒนาและน่าสนใจตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนท้องถิ่นได้ เพราะฉะนั้นค่ะทุกคนสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารและสามารถที่จะสมัครเข้าเรียนในระดับบัณฑิตศึกษาได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส แอล ดอท ยู อาร์ ยู ดอท
เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ แล้วพบกันนะคะสำหรับการพัฒนาคุณวุฒิเพื่อก้าวเข้าสู่ตำแหน่งงานที่สูงขึ้น หรือว่าเพิ่มฐานเงินเดือนให้กับเราได้ค่ะ เมื่อการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะหยุดที่จะพัฒนานะคะ เพราะฉะนั้นสามารถที่จะสมัครเป็นผู้เรียนในระบบ Lifelong Learning ของเราได้ หรือเลือกที่จะศึกษาเป็นนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาของเราได้ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์และท้ายนี้นะคะ ครูก็ขออยากอวยพรให้กับนักศึกษาทุกคนนะคะ จบเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์ พร้อมที่จะนำเอาศาสตร์วิชาความรู้ของตัวเอง ไปพัฒนาชุมชนท้องถิ่น และทำให้ตัวเองเจริญก้าวหน้าด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ